ใช่ถ้าไม่แงะไม่ตัดไม่ออก ไม่แงะไม่ตัดไม่แงะไม่แคะ
อ่ะ ต่อนะคะ เครื่องไหนดับเราไม่ยอมนะ เราจะขึ้นใหม่จนกว่ามึงจะไลฟ์ได้นะคะ
เดี๋ยวโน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 ไปโนโนไปไปไล่ไปจากนู้นดีกว่าไปไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวโนโนกับกล้วย
อ่ะแล้วเราจะเดินตามตูดผู้ชายนะคะ เราก็จะมองก้นเขาไป เออ เอาแบบเรียวๆนะ ไม่ต้องตัดต่อ โอ้ยเปิดทำขาซะยาวเชียว ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกได้อยู่ ค่อยๆเดิน เดินรอด้วยสิ
อ่ะเดี๋ยวรูดให้ จะได้
เอ้าหมุนแล้ว ลูกค้าอ้วกแตกแล้วมั้ง
นะครับ ก็วันนี้เรามาตะลุยกันที่สวน เอาเอาเอาหมุนหมุนหมุน เดี๋ยวดี ไปเรื่อย
อ่ะ อ่ะ
ไป
ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เราจะลำบาก
แดดร้อนชิบหาย
เราจะลำบากไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยโคตรร้อนอะ
ตื่นเต้นกับหน้าหนาวอยู่ประมาณสองอาทิตย์
พักเบียร์หาหาย หายเงียนเลย โอ้ย
อืม แต่หนูชอบหน้าฝนนะ หนูว่าหน้าฝนฝนตกแล้วนอนอยู่ในห้องอุ้ยฟิน
แล้วเปิดแอร์
เออแฉะเนาะไม่อยากออกไปไหนเลย
ไป มาเอาโนโนะนะ
อ่ะโนโนนะใคร.